พอดีขี่รถไกลมาเขตบ้านดอนแดงท่านผู้ชมผู้เดียมาเห็นอุบัติเหตุเนาะรถจักรตำรถจักรก็เลยถ่ายให้เบิง่งเนาะอันนี้เบงวันว่าเอาบ่อซอ,อยเนาะเอาได้โทรหาหน่วยกู้ภัยแล้วเนาะเมื่อกี้นี่กู้ภัยกำลังมาเนาะมีแต่ซวยแต่เท่านี้เนาะระวังเนาะขี่รถจักรเลี้ยวตัดหนากันขี่ไปเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้ไง่ายเนาะเฮคุณนี่นะ hey, Sắc tài rồi Thu hãng hay là bằng kỳ này Từng 8, tài ừ. phượng là lắm oh, Bà chếp xa hắt Bà chép xa hát ừ. ừ. khăn, khăn đáy lén vào khăn đáy ขันแดงสิเลียเขานี่วขันแดงสีเหลี่ยมเขานี่ั้เอาักันโอ้สีเหลี่ยวเขาต่อสีเลี่ยวเรนมันฮักหลีกใช่ยัโใส่กันนอกเนาะอ่าโมแบนโมแนตายยังโท่าตายเนาะกูไ้กำลังมาเทรหากูไปแล่งกินอ๋อรถก็จะเอาไปส่งหมอเองเลยนาะโท่านใจเนาะ พิเศษกรับรถคัน่นอะนะรถตามกันรถตามกันเกิดป่ได้เห็นว่ารถตามกันโอ้เราสักกันนะนึ่ซื้อเราถือเจียบนักนะโค้าผค้ไฟแล้วผค้ไฟกำลังมาแต่ว่าขั้นอันบ๊วยล้วเอาเอาไปผู้เดียวเลยวะเอาแต่พี่น้องไป เอา you, <minority> <noise> เอาเดี๋ยวข้นโต๊ไปเดียวไปจับไปงวงกันเออบัอาวเลยขาครูไพ่มากพี่ครูไพ่ยูเกะไก่เนี่ยวะสันหนึ่งหกสองแปดเนี่ยไก่โทรห้าเมืองจีนเนี่ยเอาโทรหายหนอมาเห็นผู้ดีเนี่ยการสั่นจรกับหลดกันยังเที่ยวปกติเนี่ยโอ้แคจเดี๋ยวกำลังสวยกันอยู่เนาะเข้า โมขอไปไกลมันหลยคนห่ดเลยโอ้ข้างนี้ไปบ่ดแล้วรถเอาโทรบอกบางจีนนะ่งหกสองดเทห้าหนึ่งหกสองสก็จะาท้ห้าหนึ่งหกสองแปดอ๋อู่ขใของ จากจีนนั่นเ่งู้คาจากจีนมาสาหัสเลยสาหัสเลยกูไคกำลังสวยเหลือปผู้<ง>เกิดปฏิเหตุเนาะรถจักรกับรถจักรอยู่แถวบานดอนแดงแคนครหลวงเวียงจันทร์ไ,ขไขขกลๆก็พุ่งกันยังสิ้นเน่แหละ ที่ไว้ายเ็าบอกไอ้น่องเอ้ยสาหัสเนอผมนี่เข้าซอยอยังบ่ได้มิเต่โทรกูไไ่มาสวยกูไไ่ก็มาแล้วเนาะให้เจ้าหน้าที่่นเก็อดเวีอดกสักคิดว่าเราสิตายแล้วแล้วยังฝืนมาไดู้้ไฟมาสวยแล้วนะคระับหลอดหลอดแล้ว หายหลอดเด้อสองมือก่อนก็เห็นรถใหญ่ตามรถจักเสียชีวิตสองคนแถวฝนปเป่าๆอันตรายเนาะขี่รถจักขี่ไว้แล้วก็อันตรายเออฝืนแล้วฝืนแล้วอันตรายอันตราย สีแดงเลี่ยวตัดหนาพี่ไห้พี่บจักเบกแล,วล้วไม่หลุนเนาะไม่หลุนวัดสองอยู่ประมาณสิบก่เปียขั้นแดงเอาแต่ลูกตัวเองไปห้องหมอเนาะใส่กระบะไปเลยป้ายผลีน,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 นไวทบมบึงม่แยง,งเลยขันเนี่ยถากูใค่มา,าดีหน่องเลยอนะ้าเข้ากับซอยแด่สำนีแหละเนาะมีแต่ ตยเอิ่นปูไฟมากบาดเจ็บนั่งยังสี่เท่ากับยังไลน์บัวให่ได้ไดเท่าบัวเป็นผู้เชี่ยวชาญซอยซ้ำหรัาซอยได้เนาะไปแล้วเนาะมีเชิญประกันไภัยรือเจ้าหน้าที่ยังเหล็กเป็นแต้มเซ็นแล้วก็บทายหุบทายยังไรหลังจากย้า,ายรถออกจากจุดเกิดอุบัติเหตุนะเขาขอให้ปลอดภัยเด้อขอให้เป็นบทเรียนที่ไว้ไลน์รถ อันนี้เป็นกับเมืองจันทบุรีเนาะตอนหน้าดินแดงอินเตอร์คอร์ปรถติดยาาเลยแล้วประมาณสิบน,นาทีรถกับเต็มแล้วเรียงจันรถเที่ยวตลอดทางเส้นลักเนาะเิ้นหวยหงไปตรงนี้ก็ไปหวยหงเนี่ยไปดงโดง กี่รถบลล้อขี่รถมุงห่วยวัดเตพนวัดเตเฮาในน่อเ,เกิดกบพายกับบุดีนะบัติเหตุสดๆดมันห่อนเลยนอเนาะเกิดวันที่เจ็ดวันเสาร์มื้อนี้เลยนะ ตอนแดงเมืองจันทบุรี